ขายแฟรนไชส์ให้สิทธิ์ 1 อำเภอ 1 สาขาดีไหม เดี๋ยววันนี้ผมคุยให้ฟังนะครับว่าการให้สิทธิ์ 1 อำเภอ 1 สาขา หรือ 1 จังหวัด 1 สาขา จริง ๆ แล้วเนี่ยให้เรามองภาพนี้ก่อนว่าการให้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเราจะต้องมองปริมาณกำลังซื้อก่อนนะครับผมยกตัวอย่าง เช่น เราบอกว่าเราให้สิทธิ์ 1 จังหวัด 1 สาขา ผมยกตัวอย่างจังหวัดนครราชสีมาแล้วกันหรือโคราชเนี่ยจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยมีประชากรอยู่ราวๆ2-3 ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นธุรกิจอาหารนะครับแล้วเราบอกว่าเราให้ 1 สิทธิ์ 1 จังหวัดเนี่ยถ้าเราไปเปิดร้านอาหาร 1 ร้าน เราสามารถให้บริการลูกค้าเอา 10%ก็พอ 10%ก็คือ 200,000 คนเนี่ยต่อวันได้หรือเปล่านะครับในความเป็นจริงมันให้ไม่ได้หรอกครับมันให้บริการไม่ทันหรอกเพราะว่าปริมาณลูกค้าวันละ 200-300 คนเนี่ยเราก็ทำกันไม่ทันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพิจารณาให้สิทธิ์ 1 จังหวัด 1 สาขาเนี่ยเราต้องมาดูกำลังซื้อด้วยนะครับว่ามากน้อยเพียงไหน และโอกาสทางการขายของทางผู้ให้แฟรนไชส์นะครับผู้ให้แฟรนไชส์ก็คือแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยก็จะตัดโอกาสทางการขายของตัวเองออกไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประชากร 2 ล้านคนเนี่ยหรือคิดที่ 10% 200,000 คนเนี่ยเราสามารถมีสาขาได้เป็นอาจจะเป็น 10 หรือ 20 สาขาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปให้สิทธิ์ 1 จังหวัด 1 สาขาเนี่ยทางแฟรนไชส์ซอร์เนี่ยก็จะเสียโอกาสทางการขายนะครับส่วนผู้รับแฟรนไชส์หรือแฟรนไชส์ซีเนี่ยก็ไม่สามารถให้บริการได้ทันอยู่ดี หรือแฟรนไชส์ซีบอกว่าจะขยายสาขาเพื่อให้รองรับจำนวนกำลังซื้อเนี่ยเราก็ต้องไปดูความสามารถในการลงทุนนะครับของแฟรนไชส์ซีหรือผู้รับแฟรนไชส์นี่ด้วยนะครับว่าเขามีความสามารถในการลงทุนที่จะขยายไหมกำลังคนบุคลากร เวลาเพียงพอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้ครับว่าการให้สิทธิ์ 1 จังหวัด 1 สาขาเนี่ยก็อาจจะเป็นทั้งโอกาส แล้วก็อาจจะเป็นทั้งดาบสองคมนะครับที่อาจจะมีทั้งโอกาส และก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาดีๆ และตัดสินใจดีๆครับ